มาพี่น้องมามื้อนี้พ่อใหญ่ตุยสิพามาใส่อันกบมาใส่กบอีแอบนี่ อีแอบหรือว่าตุ่มตุ่มใส่กบพี่น้องอ่าวิธีใส่เนาะวิธีใส่ข้างในเขาสิเอาปลาเข็งหน่อย นี่ ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอตัวเล็กๆใส่ใส่ก่อนทำทำเป็นเหยื่อเหยื่อล่อของเขาเนาะเหยื่อล่อของเขาเพื่อให้กบเขามาอันนี้ก็สิเป็นปลาเน่าพี่น้อง ปลาเน่าเหยื่อล่อมาตอนนี้พ่อใหญ่ตุยเห็นแล้วเป้าหมาย หมายแรก เขาเวลาเขามาใส่เขาสิใส่น้ำประมาณ ส่ำนี้เด้อพี่น้องเขาบ่ต้องเลือกไปใส่น้ำหลายๆถ้าน้ำหลายๆเขาสิบ่เข้า มาพี่น้องตามพ่อใหญ่ตุยมาเบิ่ง เอาเอาเป้าหมายนี่เลย เขินเขิน นี่ เอาลงที่นี่เลยพี่น้อง นี่ เฮานี่ เฮาเลือกใส่แบบนี้เด้อ เวลานี่เฮาสิใส่แบบที่ว่าให้น้ำมองน้ำเขาหน่อยๆเฮาเอามือลูบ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 ก่อนประมาณนี้เด้อ นี่ แต่ว่าให้น้ำมันมีแบบประมาณนี้แล้วเวลานั้น เวลาตอนกลางคืนพี่น้องเวลาตอนกลางคืนไอ้ปลาปลาปลาอยู่นี่เขาสิดิ้นเด้ดิ้นคล้ายๆกับปลาขอนคล้ายๆกับน้ำแห้งจากปลานี้จากปลานี่แหละเขาสิดิ้นเขาสิดิ้นหาน้ำเนาะมันสิดังแทดแทดแทดดิ้นหาน้ำ น้องเบิ่งเด้อ นี่ เงือบแบบนี้ เขาก็สิเอา ตอฟางข้าวหรือว่าหญ้า เอามาปกไว้เพื่ออำพรางจักหน่อยเนาะพี่น้องอำพรางเพื่อ คล้ายๆกับธรรมชาติเนี่ยจักหน่อย แล้วที่นี่เขาก็สิได้เอา ปลาเนา ปลาเนาที่พ่อใหญ่ตุ๋ยได้ทำการซับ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 แบบละเอียดแน่มาแล้วนี่พี่น้อง ปลาเนา เพื่อละเอียดจักหน่อยเขาสิเอามาเป็นเหยื่อล่อ เอาน้ำปั้นน้ำแบบนี้เห็นบ่พี่น้อง ปั้นน้ำเป็นเหยื่อล่อแล้วก็เอาเขาใส่ โอเค มาพี่น้องแค่นี้ก็เรียบร้อยเลยดิพี่น้อง เขาสิไป ไว้แต่รุ่นหลังต่อไปเด้อพี่น้องรุ่นหลังต่อไปเดี๋ยวใส่อีกทางนี้เพราะว่าเขาสิสามารถเข้าได้สองทางทางนี้หรอกกับทางนี้เด้อพี่น้องสองทางเด้อ สองทางอีกอีกทางหนึ่ง เหยื่อปลาเนาเขาสิแปะๆไว้เดียวนี่ เวลาเขาเขากระโดดมาปั๊บปั๊บปั๊บเขามาถือกินปลาเนาหรือว่านั่นเขาก็สิเข้าไปเลยมาพี่น้องไปต่อไป อ่าพี่น้อง ที่นี่เราจะมาถึงเป้าหมายที่สองนี่คือหมายนี้ มองนี่เป็นสาน้ำสาสาเก่าพี่น้องสาเก่าเพราะว่าพ่อใหญ่ตุ่ยเห็นนั่นกบโดดลงพอดีพอดีหมอเจาะ เอาก็เฮ็ดคือเก่านี่แหละพี่น้อง ทำเหมือนเดิม เรากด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 ให้มันเป็นร่องร่อง ให้น้ำเขามีประมาณนี้ นี่ พี่น้องเห็นบ่ปลาเข็งหรือว่าปลาหมอใส่ สองตัว ต่ออันหนึ่งเขาเรียกว่าใส่ตุ้มหรือว่าใส่อีแงบ มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยได้เอาเอามานำประมาณ สิบสิบ สิบเอ็ดอันพี่น้องสิบเอ็ดอัน เฮาจะมาลุ้นนำกันเด้อตอนเช้าพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดอัน อืม ปลาเน่าบีบใส่บ่ปลาเน่า เขาได้กินแล้วเขาก็ตามกินมาพี่น้องตามกินมาสามารถเขาได้สองทาง ได้กินแล้วเขาก็จะตามกินเข้ามานี่ หากินง่ายๆพี่น้องหากินง่ายๆเขาที่นี่เขาก็เอาตัวนี้เอาหญ้าเหียงหรือว่าอหย่างมาใส่อำพรางเนาะ เอามาวางไว้ประมาณนี้ นี่อำพราง เรียบร้อยพี่น้องแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วไป หลังต่อไปพี่น้องไป หาเป้าหมาย โอเคพี่น้อง เป้าหมายที่สามเห็นแล้วนี่ตรงนี้ มีตัวฟางข้าวอย่างดีมีตัวฟางข้าวอย่างเยอะเลยนี่หมอหมอหมอ เออ โอ้ยขี้ตมพี่น้องเอ้ย ตมหลายมากๆเลย ซูม เป้าหมายที่สามเราก็ทำเหมือนละเหมือนเดิมพี่น้อง เราเอากลิ่นของเขาปลาเน่านี้ทำกลิ่นโรยๆไว้ ตก มองเขาที่เขานะพี่น้อง โอเค รับรองบ่พลาดพี่น้องเอ้ยสูตรนี้พ่อใหญ่ตุ่ยเคยใส่หลายเทียแล้วบ่พลาดจักเทีย นี่พอได้กินอยู่ดิฮะ เอาซ้ำนี่พี่น้องประมาณนี้เนาะบ่ต้องเอานั่นไม่เสียบหรอก ไปพี่น้องเป้าหมายต่อไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆตอนเย็นๆเห็นว่าไอ้แสงตะวันกำลังจะลับขอบฟ้าเป็นแสงทองสีทองอย่างดีงามมากๆเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเฮา ใส่สามอันแล้วพี่น้อง อันที่สี่ มาใส่เหมือนเดิม ได้แล้ว ใส่ใกล้ๆกันก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยใส่แบบใดก็ถือ ถ้าหากเฮาหมานอยู่แล้ว เด้อ สร้างบรรยากาศให้เขาสักหน่อยนึงน่าเข้า ลุ่มว่อยๆพี่น้องเอ้ย น่าจะเข้ามา เป็นสัญญาณของหัวลมหนาวเนาะ เข้าฤดูหัวลมหนาวใน ประมาณนี้ ปลาเน่ามาบีบใส่เข้ามาคั่นเอาน้ำปลาเน่านี่พี่น้องเอ้ย คั่นเอาน้ำปลาเน่านี่ ทำไว้ทำให้ให้ให้เขาได้กิน กินปลาเน่า เขานึกว่าเป็นปลาขอนหรือว่าเป็นน้ำขอนน้ำแห้งเด้อพี่น้อง โอเคพี่น้องครับผมเอาจังซี่พี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยขอ อนุญาต ใส่ไข่เหมือดก่อนเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่ตุ่ยนำมาหลายๆประมาณสิบกว่าอันพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้แต่รุ่นพร้อมกันตอนเช้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยอ่าลาไปก่อนเดี๋ยวเฮาไว้แต่เบิ่งอีกตอนเช้าเนาะจังมาลุ้นนำกันพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องตอนเช้าๆครับพี่น้องแสงตะวันสาดส่องฟ้าเป็นเวลาเช้าวันใหม่ เบิ่งแสงตะวัน สีเหลืองทองกะลามอย่างงามอากาศสดชื่นแจ่มใสตอนเช้าๆลมว่อยๆอากาศเย็นๆน้อยนึงพี่น้องได้เวลามายามกบเฮาแล้วยามอีแอบเฮาแล้วมาค่อยถลุ่นน้ำกันเด้อ มาพี่น้องตามพ่อใหญ่ตุ่ยมาเบิ่งว่าสิได้บ่ว่าสิหมานบ่ มาเบิ่ง มาลุ้นตามๆกันเด้อพี่น้องที่มีกบบ่ หลังแรก ของเช้าวันนี้เป็นยังไงบ้างมีกี่ตัว ได้บ่น้อหมานบ่น้อพี่น้องเอ๋ย เงียบจี๊ด ถือแต่ปลาเข็งตัวเก่า หลังแรกฟ้าวพี่น้อง มาหลังต่อไปเลย มาพี่น้องหลังที่สามต่อไป เบิ่งเด้อลุ้นนำกันพี่น้องเอ๋ย ถอดรองเท้าก่อน เบิ่งก่อน วืบ ดงโอ้โห หนึ่งแต้มพี่น้องเอ๋ยหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มได้แล้วได้แล้ว สามหลัง สามหลังเพิ่งได้ตัวหนึ่งตัววัวควายใหญ่ปานใดพี่น้องนี่ นี่ สามหลังแล้วได้แล้วได้แล้ว พี่น้องมา มาลุ้นหลังที่สี่บาทนี่ หลังที่สี่หมานบ่เนาะเนาะบาทนี่เนาะลุ้นอึบ ไว้ เงียบจิตบ่เห็นฮอด ปลาบาทนี่โอ้ปลา ปลาก็มานอนอยู่ทางใต้ข้างที่ ฟ้าวพี่น้องหลังหลังที่สี่ฟ้าว ไปเรื่อยๆไปรุ่นต่อไป เอาพี่น้องรุ่นหลังต่อไปเด้อพี่น้องบาดนี้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งกันพึ่งพึ่งได้สองแต้ม หลังต่อไป เอ๊บคือเห็นเต้นน้องๆเนาะเหมือน โอ้โห สุดยอดเลยหลังนี่สอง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 พี่น้อง สองสองแต้มเลยพี่น้อง นี่ ไป ให้พี่น้องมาเบิ่งเนี่ย เอาหมานแล้วบาทนี่หมานแล้วเริ่มหมาน เอาน้องมาลุ้นน้ำกันทีนี่เหลืออีกสองหลังสุดท้ายพี่น้องสองหลังสุดท้ายมาเบิ่งเด้อว่าสิได้จักแต้มบ่ กบบ่ค่อยมีพี่น้องกบมันมีก็เป็นตัวน้อยๆจังไดดอกปีนี้ สองหลังสุดท้าย ผ่านไปถือว่านี่ โอ้ยฟาว บ่คือบ่คือพี่น้อง บ่ค่อยหมานเลย มา มาไปอีกบาดนี่หลังสุดท้าย อ่าพี่น้องหลังสุดท้ายเด้บาดนี่หลังสุดท้ายสิได้บ่ มาเบิ่งน้ำกันเลย แวบ ฟ้าวโอ้ยบ่หมานเลยวันนี้พ่อใหญ่ตุยหากินคือบ่หมานเด้อพี่น้องเอ้ย อ่ะบ่เป็นหยัง ถือแต่กระปูกระปูเข้าไปในหัน บ่ได้พี่น้องครับผมผลสรุปแล้วว่าผลสรุปออกมาแล้วว่า ได้กบน้อยสามตัวพี่น้องได้กบน้อยสามตัวสรุป มื้อนี้เนาะเพราะว่ากบก็บ่ค่อยมีธรรมดาพี่น้องการหาอยากหากินเนาะของเฮาบ่ได้ไปอั่นซื้อไปหยังเฮามาหากินซื่อๆก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องการหากินมันก็มีได้บ่มีบ่ได้เนาะหมานกับบ่หมานก็เป็นของธรรมดา เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยก็พาพี่พาน้องมาใส่กบใส่อีแอบ แล้วก็ก็สิมีส่ำนี้เด้อพี่น้องอ่าขอลาพี่ลาน้องไปก่อนสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุยก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ
ดัดหญ้า
ฮะ
ดัดหญ้าสิบ่ทาต่อบ่ได้